กติกาง่ายมากห้ามฆ่าจูน้องๆต้องฆ่ากันเองนะฆ่ากันเองอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยมันตามฆ่าเราไม่ใช่ฆ่าเรามึงต้องไปฆ่ากันเองเพื่อนมาแล้ว คือห้ามฆ่าจูไอ้แม่ย้อย ช่วยด้วย มันเสียบัตรเข้าใจไหมอย่าตายอย่าตายไปไกลไปไกลดิเถอะ มึงเป็นอะไรกับกูมาเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับจูแล้วก็ปืน XM8 เห็นปะ skin ปืนโคตรเท่เลยอ่ะโหไรฉลามด้วยนะดูดิดูดิดูดิ damage บวกบวกบวกโอ้โห magazine ไม่มี <laughs> โอเคเพื่อไม่เป็นเสียเวลาเราจะสุ่มเลยนะเราจะลองสุ่มดูนะว่ามันได้เปล่าเพราะว่าหนูมีบัตรฟรี8ใบวันนี้หนูจะทำ challenge แบบว่าสุ่มบัตรฟรี8ใบนะคะโอเคนะเริ่ม โอ้ โอ้ขอแบบ7วันก็ได้เพื่อน7วันใช่เอา เอ้ยสุดท้าย นี่ไง24ชั่วโมงก็ได้นะเพื่อนๆดูดิเราก็ยังได้นะ24ชั่วโมงโอเค ไปเราลองกันนี่ไงเป็นไงสวมใส่ ยอดโห ดูดิเจ๋งปะเพิ่มเชนานๆโอ้โหสุดยอดเลยมาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเถอะ โอเคเหมือนเดิมนะเอาระยะประชิดกติกาง่ายมากห้ามฆ่าจูน้องๆต้องฆ่ากันเองนะฆ่ากันเองลงที่หลังคาโรงงานกูจะโดดถึงปะวะปัญหาใหญ่เลยกูจะโดดถึงปะวะเขาบอกว่ากติกาเซมเซมพามิตาความเร็ว200ใครให้จูปรับความเร็ว200ไวมากแม่ จูไม่รู้ จบแล้ว หัวมึงจะทิ่มไปไหนลูกหลังคาโรงงานถ้าจูไม่ถึงพวกนายก็ตีกันไปก่อนนะนอนๆอุ้ยอย่างเยอะแต่เราไม่ถึงข้างบนน่ะทำไงดีอ่ะไม่เป็นไรเราอยู่ข้างล่างได้ ความเร็ว200ไอ้แค่คนไวเลยทำอะไรวะเนี่ยเว้ยกูไม่เคยเล่นมาก่อนโอ้โหทำไมความเร็วไวขนาดนี้อะไรวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยมันตามฆ่าเราไม่ใช่ฆ่าเรามึงต้องไปฆ่ากันเองเพื่อนมาแล้ว มึงก็ฆ่าไปแล้ว ช่วยด้วยพอน้องๆไม่ฟังพี่ น้องๆคือห้ามฆ่าจูไอ้แม่ย้อย โอ้ห้ามฆ่ากู มันเสียบัตรเข้าใจไหมคืออะไรวะมึงวิ่งกับกูทั้งแมปมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิเออมึงมาดิมึงมาดิไม่มึงยังจะมาอีกมึงยังจะมาอีกมึงเป็นอะไรกับกูมาเนี่ยโอ้เกินกูกินยาแป๊บนึงได้เปล่าเพื่อนเดี๋ยวขอเวลานอกก่อนเพื่อน ไม่ต้องมานั่งเลยไม่ต้องมาลุกนั่งเมื่อกี้ในฟันเรา อย่าตายอย่าตายอย่าตายไปไกลไปไกลมันไวมากไปไกลดิเถอะ กูจะแตกทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ฉี่ปะ โอ้ไอแม่ย้อยมึงดูเลือดกูด้วยโอ้ my god สายคอยแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เห็นตลกเลย